คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นสำหรับคนตาบอด จึงไม่มีภาพมีแต่เสียงนะคะคนสายตาปกติต้องหลับตาฟังแล้ว จะเข้าใจว่าคนตาบอดเขารับรู้เรื่องราวจากการฟังได้อย่างไรนะคะ
สวัสดีครับนี่คือช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีครับมาพบกันวันนี้รับรองว่าต้องมีข่าวหรือมีรีวิวอะไรอย่างแน่นอนครับอ้อก่อนที่จะชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาติดตามกันได้เลยว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาให้กับท่านท่านฟังกันครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นกำหนดครบรอบ สิบสี่ วันสำหรับการคืน Apple Vision Pro ตามนโยบายคืนสินค้าได้ภายใน สิบสี่ วันของ Apple สำหรับคนที่รับเครื่องตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีรายงานการคืนที่ไม่ถือว่าเยอะมากแต่ก็น่าสนใจว่าอะไรคือเหตุผลที่ผู้ใช้งานเลือกคืน Apple Vision Pro กัน Mark Gurman Mark Gurman จาก Bloomberg ได้ถามผู้คนที่เลือกคืน Apple Vision Pro แม้ว่าจะไม่ได้มีจำนวนมากมายนักแต่ก็สามารถหาจุดร่วมและสรุปเหตุผลออกมาได้ทั้งหมด ห้า ข้อ ได้แก่ ห้า เหตุผลที่ผู้ใช้งานคืน Apple Vision Pro หนึ่ง Apple Vision Pro มีน้ำหนักที่มากเกินไปอุปกรณ์รกรุงรังใส่แล้วปวดหัวไม่สะดวกสบาย สอง แอปพลิเคชันและคอนเทนต์ต่างๆน้อยไม่คุ้มกับค่าตัว สาม ในแง่ของการทำงานไม่ได้มีประสิทธิภาพไปมากกว่าการเอา Mac ต่อออกจอนอก และไม่สามารถใช้งานได้ในระยะเวลานานๆด้วยตามเหตุผลข้อหนึ่ง สี่ จอแสดงผลมีแสงที่จ้ามากเกินไปขอบเขตการมองเห็นถือว่าแคบและทำให้เกิดอาการปวดตา ห้า รู้สึกแปลกแยกจากคนอื่นเป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ ผู้ใช้งานบางส่วนพบว่าขณะใช้งาน Apple Vision Pro ใน Apple Store ที่พนักงานสาธิตให้นั้นสร้างความตื่นเต้นให้ค่อนข้างมาก แต่เมื่อนำมาใช้ในชีวิตจริงก็พบว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นมากขนาดนั้น ที่มา เก้า ทู ห้า Mac ขอบคุณข้อมูลจากเว็บ แบท ดอท คอม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่นำมาฝากกันหวังว่าคงจะถูกใจท่านไม่มากก็น้อยนะครับฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ทางช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย